ผู้ปัญญาของนามมาให้
โอน
เราฝันว่าแม่เรามาบอกเลย
เพราะว่าคืออะไรมันมีว่า
แม่เรามาบอกแล้วว่า
ตามมัน
เลข79 97ใช่ไหม
เรื่องฝันเกี่ยวคู่บาทขึ้นนะ ว่า
ฝันว่าแม่เรามาบอกเราก็สิห่วงให้ห่วงหน้าเราน้องตะเปีย
ยังครับ
เราเลยมาบอกเลขให้ลูกไหม
แต่ว่า79นี่ มาแน่ๆบ่ครูบา
ถ้าถึง3ตัวก็สิ297ถ้ากลับเด็ก ถ้าบกลับก็792อยู่นั่นแหละ มาถึงล่างถึงบนเราเรียกอยู่นี่เจ้าบุญธรรม
ไม่บ่
เพราะ
บริหลายคู่ได้คู่บาน
สาธุครูบา
แต่ว่าของด้านสมคบกับของเพิ่นกับตัดออกเพิ่นต่างหากมันก็มีถ้า1กับ7กับตัวเดียวกันแม่นบ่ ซื้อ61 16 76ตัวเดียวกันนะ
เขาบนล่างครูบา
มันจะเปลี่ยน เมื่อเรื่องนี่เที่ยวของมาก็ต้อง ซ่อมไว้แหละครูบาตาบุญธรรมเอ้ย
นั่นเลย รถคำจะปีขับจะน้อย สาวรถตื้อด้วย
ครูบาตั้ง
โอเคสิครับโควิดบ่
ใจไว้เลยได้ ว่าสิเมื่อแรกนี่ก็
แต่ได้มา มันซาเล้งมันเพดูนไหม
หักไปแล้ว
มันได้มาหักบ่โดนดอกเพราะว่ามันเคยขับอยู่
ลงให้หน้าตัวเดียวเท่านั้นบ่ต้องห่วง
ว่ารถมันเป็นมือรถ
ลงให้หน้าบ่เบาคะแนนจะลงสาพญาปานก็พอนะ <laughs> ลงหันแล้วเลย คนบ่ตายก็สิบ่เงียบเหงาอยู่มันนี่คนตายเนาะ
ไปเนี่ยมา กินไก่บ้าน
ไม่อ่านครับ
เมื่อแรกในสร้างไว้เลยผลไม้เก้าอย่างมื้อนี้ได้บ่กล้วยหลายจังได๋ก็ถือเอง แล้วเปก็ซื้อรถหา
นะครับ
ซื้อแล้ว
เรื่องหา
บ่ ไม่ได้ซื้อแล้ว
นี่คืองานของบริษัท
บ่ซื้อจังได๋ลูกสาวเจ้าของก็ฝันเนาะ
ลูกสาวกับเขาคนละซื้อ
เรื่องใดมื้อเช้านี่บ่มีเงินมาซั่นว่า
ผมซื้อไปแต่หลายมือแล้วหาครับที่ซี ซื้อแต่ผู้บ่าวบอกมากเลย คนถามผมก็เลยบอกไม่บอกเลย
เพื่อญาติโนครูบายังบ่ได้บอกทุกคนที่จะโนไว้เรียกหา
ครูบา
แต่ผมยังไม่ได้บอกไปเนาะ
ไอ้พกไอ้เก่าบ่ปีนแม่นบ่
เพื่อญาติเจ้า ฮะ
ฟันตรงๆเลยแม่นบ่16เลยแม่นบ่
แม่บ่ต้องปีนมัน
ครับ
ปีนไปมันก็ถือเลขกันเขาก็ซื้อไปคือเก่า
แต่ผมซื้อยังไม่ได้บอกผู้ใดก็เลยมา
อันนี้เป็นของถ้ำผีหลอกตรงๆ
ก็จะถามเลขมันจะใส่นี่ที่ซื้อได้ ผมซื้อรถแล้ว ผมจะพูดเลยว่าผมซื้อ ว่าเลขนะ
แสดงว่าเฮียนคักเนาะเว้าอยู่เฮือนยังคนลุก
คนที่ซื้อแท้ๆล่ะเพราะว่าเราตายจะมือเรียกออกแม่ตายเมื่อเช้านี่เนาะ เราขึ้นมาวันประมาณตีหนึ่งกว่า ตีนทางประตูนะปึ๊กปึ๊กครูบาหูเลยว่าโอ้คนตายนี่วะ
ผู้ใดมาครับโยมบ่
ผี
โอ้ย
ถ้าคนสิตายว่าครูบาสิหูจักเลย
รถป่าเป็นนี่นะ
บอกครับ คนมาที่ประตูเล็กบ่ครับ
ประจำดอกเขามาเปิดประตูนี่ผู้ใดที่ตายก็ได้
มันก็มีแต่ผู้บ่าวคนเก่าก็ยังได้เลย
ครับโอ้คนมาบอกเลยตัวนี้
เขาจะมาเปิดประตูปึ๊กปังปึ๊กปังอยู่นี่แหละ แต่ประตูข้างนี่เปิดแม่นละ เมื่อคืนนะ ครูบาหูบ่ได้ บ่แม่นสมนักขึ้นมาแบบบ่แม่นนะ พอซ้อมเบิ่งเขาว่าเขาขึ้นมาแบบคือบ่เห็น
โอ้แสดงว่าคนตายในบ้านผู้บางหูจักนี่เนาะคนมาบอกนี่เนาะ
เขาจะขึ้นมากราบพระดิ
ครับ
เอาอย่างบอกไว้แล้วเดี๋ยวมาบอก
ไปทุกคนเนี่ย
กลับมาแต่ด้านส่งโต๊ะกับฝันเลยนี่มา
ฝันเป็นไงครูบา
เพราะว่า เขาอย่างว่าเพิ่นว่า55,000ว่าซั่นว่า
อืม
ที่เรียกครูบาฝัน755เนาะ
ครับ
ตอนนี้เมื่อนั้นเพิ่นมาบอกว่า55,000เด้อครูบาเลยต่อ45,000ก็ได้บ่วะ ก็เลยฮู้เมื่อเลย
ครับ 55,000 55สัวครูบา
55,000ไม่แม่น15หรอก เมื่อที่เรียกฝัน755ที่ครูบาว่า
ครับ
นี่55,000ครูบาก็เลยต่อแล้ว45,000ก็ได้บ่
เลข3ตัวผมซื้อ755
อ่ะสิบ่แม่นนะบอกคัสันพ่อนุ่ง
ฮะ
บ่แม่นนะบอกคัสัน
จังหวะนี่แหละ
เจ้ามาที่แรกครูบาก็บอกผมอยู่ ลงกับลงที่ครูบาว่า
ซี่
มันฝันเมื่อแรกเนาะ นี่เพิ่งมาบอกเมื่อมาแต่ดานส่งผมเนี่ย
จนมายำให้อีก
รถเลข92นี่รถลงมาลดสิรถมาใส่เก่าหนึ่งเหรอเลขผม การลดลงกัน
นี่ผู้ฝันเก้าหนึ่งเลย
สรุปนะครับ ตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ อยู่ในภูมิได้จากภูมิวัดถ้ำผีหลอก792กับ55นะครับ
ไม่ได้เขียนเก่าลงลงบ่
ด่านส้มกบ016นี่ไปเอาล่าสุดนะครับที่ด่านส้มกบนะครับ
นี่ผู้บาทแบบเพื่อเก่า
จะไปให้เขาหลายไปนั่น
มันจะหลายตัวป่ะครับ
แม่น
เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ก็จะจับสื่อดิ
วันนี้นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับ
ตลาดของผมนี่แหละตะปีลงไปหาดอกไม้ไปตกให้ เตรียมไปเลย
เตรียมเลี้ยงมันมื้อแรงเลย
อุ้ยแต่คุณว่ามั่นใจต้องห่วง
โอ้พอดีถึงมาปีนมาแรง
ครับ ขึ้นมาแล้วพอโน
มันถือว่ามันนอนผิดหรอ
นี่บ่เบอร์ได้ไปทั้งสองบอกเลย
ครับ
เนี่ย
อยู่
ครับ
เดี๋ยวทำจะได้
นี่ก็ถืออยู่บนก็ถือ
ฮะ
มานอนผิดหรอแรงแรง
นี่นั่นแหละ
มานอนพี่ละเด็กเขา
เดี๋ยวครูบาเกลือหมา
เดี๋ยว
ไปนอนละด้านสมกบผอมขึ้นหนึ่งต้องเอาไปเลี้ยงคนได้ค่ะ
ไป เออเปิดตัวพูดอยู่บนถือผู้นึงนะพี่ถือผู้นึงเห็นไหม
ครับ อ๋ออาจจะเขาทั้งสองภูมิ
โอ้ยผูกกันยังไงเนาะ
นี่ก็บอกอันนั้นก่อน
เอาเขียนหา
ก็เลยเอาของไปเลี้ยงคนมากหลากใหม่เนื้อด้านสมกบมัน
โอ้ย
คนที่หายย้อนกลับไปบ่ลืมไฟอยู่พุ่น เป็นแนวทางนะครับ
เดี๋ยวจะกิน
เลขที่ครูบาบอกคือฟันธงได้เลยล่ะ
เลขครูบาบอกฟันธงเลยกับ792กับ55เท่านั้นครูบา เป็นแนวทางไว้นะครับ
ว่าไม่เห็นไหม ลูกเขตอุดรเนี่ย
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ก็เป็นแนวทาง
เอาเรื่อง
ของ ฮะ
61เดี๋ยวลง
ได้ป่ะครับ
61เดี๋ยวลงน้ำอยู่
บอยเพิ่นตัดเอาเลยไหม
โอ้โห
016นะนี่วัดด่านส้มกบนะครับ1661
เรียกผู้บาน
ครูบาเพิ่นได้0มานะครับครูบาเพิ่นได้01จริงๆแล้ว ก็มารวมกับขันน้ำมนต์ร่วมกันแล้วมันจะเป็น01กับ16ก็เลยเอาตัดครับ ก็มาตัดเอาเป็น016นะครับ นะครับ792ครับ792ภูมิของวัดถ้ำผีหลอกนะครับแต่ภูมิของวัดด่านส้มกบนะครับ พาไปขอพระภูมิเจ้าที่ ในอดีตดังมากนะครับด่านส้มกบนะครับ ก็ไปขอครั้งแรกนะครับก็ได้ตัวเลขมาเป็น016นะครับ จดไปด้วยครับเด้อ016 792 9262อย่าลืมด้วยครับเด้อ ผู้ใดนอฝันดีฝันได้7 9ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ผู้ใดฝันในเจ็ดเก่าครับ อ๋อคุณอยู่ไหนคุณเนาะ อ่ะก็อย่าลืมนะครับเด้อสำหรับแนวทางของครูบาจะมี797ชุดหนึ่งนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ มาขอพรจาก องค์หญิงย่านาคีนะครับนี่ก็เป็นศาลองค์หญิงย่านาคีนะครับ อ่ะวันนี้สัญญาณมาหายนะครับน่าจะเป็นโศกนะครับ ปกติเข้ามานี่สัญญาณจะหาย วันนี้สัญญาณชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ศาลเจ้า องค์หญิงย่านาคีของวัดถ้ำผีหลอกนะครับผู้ใดบ่เคยเดินทางมานะครับกลับมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภนำกันเด้อครับเด้อ วันนี้ก็มากับพ่อโนนะครับ ให้พ่อโนคุณไหวนะครับ โอ้สัญญาณดีอ่ะพ่อโนนี่
ดีแล้ววะ
ครับ